เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 26 ตุลาคม วันนี้ครับมากันที่ข่าวแรกกับเรื่องรายชื่อผู้จัดการทีมที่กำลังเข้ามาเป็นแคนดิเดตสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากว่ามีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่ง ซึ่งล่าสุดครับทางคริสวีเลอร์นักข่าวสายแมนยูของเดลิเมลสื่ออังกฤษได้ออกมาเปิดเผยว่าทัพปีศาจแดงได้วางเป้าหมายกุนซือคนต่อไปของทีมเอาไว้แล้วด้วยกัน 4 รายครับประกอบไปด้วยชาบี เอร์นันเดส โทมัสแฟรงค์ รูเบน อาโมริม และก็เอดินเตซิสด้วยกับในรายของชาบีนั้นคริสวีเลอร์ก็ยืนยันกับข่าวลือก่อนหน้าที่ว่าบอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการติดต่อกับชาบีนั้นเป็นเรื่องจริงครับโดยเมื่อ 10 วันก่อนที่เหล่าผู้บริหารระดับสูงของทีม 4 คนเดินทางไปยังสเปนนำโดยโอมาเบราดา CEO ของสโมสรทั้งหมดน่ะได้เข้าพูดคุยกับชาบี เอร์นันเดสไปแล้วครับทางด้านโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอีกคนที่สโมสรได้เล็งเอาไว้รวมถึงเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมด้วยทางด้าน 2 รายหลังนะครับอย่างรูเบน อาโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนและก็เอดินเตซิสอดีตกุนซือของดอร์ทมุนด์ทางคริสวีเลอร์ก็ยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดก็มีการเริ่มติดต่อไปแล้วเช่นกันครับซึ่งทั้ง 4 รายก็ถือว่ามีโอกาสจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทีมทั้งหมดอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เหมือนว่าชื่อของซาบี เอร์นันเดสนั้นจะถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งเหนือกว่าอีก 3 กุนซือที่กล่าวมาครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานจากทางฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กนักข่าวสายบาเยิร์นของสกายเยอรมันกับเรื่องของอัลฟองโซเดวิสแบ็กซ้ายตัวเก่งที่เริ่มมีกลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริงนะกับดีลนี้โดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดตามสถานการณ์ของอัลฟองโซเดวิสแบ็กซ้ายวัย23 ปีของบาเยิร์นมาตลอดและดูจะให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าตัวนักเตะค่อนข้างชัดเจนว่าเขาจะไม่จรดปากกาขยายสัญญากับทีมเสือใต้ค่อนข้างแน่นอนแล้วนอกจากนี้ครับยังเสริมอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอัลฟองโซเดวิสมาอย่างมากมายเป็นเวลานานหลายเดือนและก็ได้สอบถามไปยังบาเยิร์นต้นสังกัดของนักเตะอย่างไม่เป็นทางการในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาด้วยเช่นกันก่อนที่ฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กจะยืนยันนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าอัลฟองโซเดวิสถือเป็นการเติมเต็มครั้งสำคัญในตำแหน่งแบ็กซ้ายระยะยาวของทีมด้วยครับ เราไปต่อกันที่รายงานเรื่องของโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ของทีมผีแดงเรานะครับที่พักหลังฟอร์มตกไปอย่างน่าใจหายแถมตลอด 10 กว่านัดที่ได้มีโอกาสลงสนามช่วยทีมเจ้าตัวก็เพิ่งทำได้แค่ 1 ประตูเท่านั้นตั้งแต่เกมแรกวันเปิดหัวบอลลีกกับฟูแล่มจนช่วงหลังนี้เริ่มมีข่าวลือว่าเจ้าตัวอาจจะตัดสินใจเก็บกระเป๋าย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดรอบมกราคมที่จะถึงอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดกับเรื่องดังกล่าวฟลาบิซโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงพอใจครับที่คว้าตัวโจชัวเซิร์กซี่มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและสามารถรอให้กองหน้าวัย24 ปีพัฒนารวมถึงปรับตัวกับลีกใหม่ได้โดยที่แมนยูไนเต็ดก็หวังว่าเซิร์กซี่อาจจะมีช่วงเวลาเริ่มต้นกับทีมที่แย่คล้ายๆกับราสมุส ฮอยลุนปีก่อนที่กว่าจะเริ่มปรับตัวได้และก็ยิงประตูแรกในลีกได้ก็ใช้เวลาไปหลายเกมไม่น้อยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันนะครับกับเรื่องฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีนี้ที่ก็ยังคงสภาพอาการร่อแร่เจียนอยู่เจียนไปไม่ต่างจากปีที่ผ่านมาแถมเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเสมอเฟเนบาเช่ที่ตุรกีมา 1-1 นั่นทำให้ตอนนี้ครับทีมอยู่ในอันดับที่ 21 ของตารางคะแนนยูโรปาลีกด้วยกันมีอยู่ 3 คะแนนจากในช่วง 3 เกมแรกและด้วยเหตุนี้ครับนักข่าวก็ได้สอบถามเอริค เทนฮากว่าเขาคิดยังไงกับฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้เพราะไม่ว่าจะเป็นในลีกหรือว่าบอลยุโรปดูจะห่างจากมาตรฐานรวมถึงสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังมากๆแถมปีนี้ในลีกก็ยังแพ้ไปแล้วถึง 3 นัดจากในช่วง 8 เกมแรกซึ่งทางเทนฮากครับก็ได้ยอมรับว่าผลงานของทีมนั้นไม่ดีจริงแต่เขาก็คิดว่าเกมที่แพ้สเปอร์ในบ้าน 3-0 นั้นเขาไม่อยากเอามานับรวมด้วยเนื่องจากใบแดงของบรูโน่ เฟร์นันเดสไม่สมควรจะเกิดขึ้นนั่นเองครับและหากใครจะประเมินผลงานของแมนยูไนเต็ดก็ไม่ควรจะเอาเกมกับสเปอร์นับรวมอยู่ด้วยซึ่งเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวระหว่างแถลงก่อนเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้เอาไว้ว่า ผมขอปฏิเสธความพ่ายแพ้ในเกมกับสเปอร์เพราะว่าในเกมนั้นเราเหลือแค่ 10 คนระหว่างกำลังตามหลัง 1-0 ต่อมา FA ก็ตัดสินยกเลิกใบแดงนั้นของบรูโน่ เฟร์นันเดสดังนั้นผมจะไม่นับเกมกับสเปอร์มันไม่ใช่การประเมินทีมอย่างยุติธรรมหากว่าเอาเกมนั้นมานับรวมอยู่ด้วยเพราะว่าในเกมนั้นคุณจะเห็นว่าเราไม่มีโอกาสจะกลับมาได้เลยอย่างไรก็ตามคุณจะเห็นถึงจิตใจนักสู้และก็ความมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะของบรรดานักเตะในทีมทั้งในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดและก็รวมถึง 2 เกมเยือนบอลยุโรปที่ยากลำบากกับทั้งปอร์โตและก็เฟเนบาเช่ด้วย หลังจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ระบุต่อว่าปัญหาการบาดเจ็บของเหล่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ที่ล่าสุดมีตัวเจ็บรวมๆ8คนในทีมชุดใหญ่กำลังจะมาเป็นตัวขัดขวางผลงานของทีมอีกครั้งครับหลังจากในซีซั่นก่อนทีมก็เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานรวมไปถึง 75 เคสอย่างไรก็ตามครับในเกมกับเวสต์แฮมนะทีมก็เหมือนจะได้ตัวจอห์นนี่ อีแวนส์กองหลังตัวเก๋ากลับมาพร้อมกับบรูโน่ เฟร์นันเดสอีกคนด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้เอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าผมคิดว่าปัญหาการบาดเจ็บมันเป็นตัวคอยฉุดรั้งระดับของเราและก็อันดับในลีกของเราด้วยเพราะพอคุณไม่มีนักเตะให้พร้อมใช้งานมากเท่าที่คุณอยากจะมีคุณก็จะส่งนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามไม่ได้และสิ่งนี้แหละคือตัวฉุดรั้งเราอยู่ในตอนนี้เราต้องการนักเตะมากกว่านี้ต้องมีนักเตะที่พร้อมใช้งานบ่อยๆแล้วเราก็ต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นนักเตะสตาฟโค้ชและก็สตาฟฝ่ายอื่นๆด้วยเช่นกันเราต้องทำให้ดีกว่านี้เพื่อที่จะมีนักเตะให้พร้อมใช้งานมากขึ้นเพราะเรารู้ว่าพอเรามีพวกเขาให้ใช้เราก็จะเป็นทีมที่เล่นด้วยยากมากๆและพอเรามีพวกเขาเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้มากมายเช่นกันส่วนในเกมกับเวสต์แฮมนั้นแน่นอนว่าเราคาดหวังว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสจะกลับมาอยู่ในชื่อใช้งานของทีมรวมถึงจอห์นนี่ อีแวนส์อีกคนด้วย เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของพอล สโคหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเสมอเฟเนบาเช่ 1-1 ในเกมยูโรปาลีกนัดที่ 3 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากันนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าในเกมนั้นเอริค เทนฮากโชว์การเปลี่ยนทีมแบบเซอร์ไพรส์แฟนผีทั่วโลก ด้วยการให้นูซามัสราอุยที่ปกติเล่นฟูลแบ็กขยับขึ้นไปเล่นสูงในบทบาทจอมทัพเบอร์ 10 แทนที่บรูโน่ แฟร์นันเดสที่เกมนี้ติดโทษแบนใบแดงจากเกมนัดก่อนกับปอร์โตซึ่งตัวของเทนฮากเองเนี่ยครับก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมจะเริ่มไปด้วยนะครับว่าเขาเป็นคนคิดไอเดียนี้ขึ้นมาเอง เพราะว่านูซามัสราอุยเคยเล่นมาแล้วสมัยทั้งคู่อยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและเขาก็มีความเชื่อว่ามัสราอุยจะทำได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมดังกล่าว แต่สุดท้ายก็อย่างที่เราเห็นกันครับว่าผลมันออกมาถ้าให้คะแนนก็คือ0เต็ม 10 เลยก็ว่าได้ เพราะตลอด 55 นาทีที่มัสราอุยอยู่ในสนามในฐานะเบอร์ 10 เขาไม่ได้สร้างประโยชน์ใดๆเลยให้กับทีม จนสุดท้ายต้องมีการปรับแผนให้เจ้าตัวถอยลงมาเล่นตำแหน่งเดิมตามถนัด และด้วยเหตุนี้ครับทางพอล สโคที่ได้วิเคราะห์เกมคู่นี้ให้กับ TNT Sports สื่อดังของอังกฤษ ก็ยอมรับว่าเขาแปลกใจและก็สับสนมากๆกับสิ่งที่เอริค เทนฮากทำกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ครับโดยพอล สโคก็ได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า ทั้งเรื่องการตัดสินใจและการให้เหตุผลของเอริค เทนฮากมันทำให้ผมสับสนมากๆ ผมคิดว่าคริสเตียน เอริกเซนดูจะสมบูรณ์แบบกับบทบาทในตำแหน่งจอมทัพของทีมมากกว่า ผมไม่คิดว่านูซามัสราอุยคือผู้เล่นหมายเลข 10 และผมก็หวังว่าเขาจะเข้าใจกับสิ่งที่เอริค เทนฮากต้องการให้ทำได้ดีกว่าผมด้วย ตำแหน่งในลีกบอกคุณทุกอย่างได้หมด ตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 11 และบอลยุโรปอันดับที่ 21 ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 2 ปี เงินก็ถูกใช้ไปเยอะมากๆ แต่ที่ไม่มีพัฒนาการอะไรเลย เอริค เทนฮากบอกว่าเขาต้อง rotation แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดถึงเกมวันอาทิตย์นี้ เพราะคุณต้องชนะเกมตรงหน้าให้ได้ก่อนสิ ก่อนแข่งพวกเขาอยู่อันดับที่ 25 ในยูโรปาลีก และตรงนั้นคือโซนตกชั้น มันไม่มีเหตุผลต้องคิดเรื่องอื่น พวกเขาต้องเอาชนะเกมตรงหน้าให้ได้ก่อนเท่านั้น นอกจากนั้นครับพอล สโคก็ยังได้กล่าวชมผลงานของมาเนล กาเต้แดนกลางชาวอุรุกวัยที่เขามองว่าเล่นได้ดีที่สุดแล้วในบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลงสนามในเกมเยือนเฟเนบาเช่ที่ผ่านมาครับ ด้วยพอล สโคก็ได้กล่าวชมแดนกลางตัวใหม่วัย23 ปีเอาไว้ว่า มาเนล กาเต้คือนักเตะที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาสกัดบอลได้เก่งมาก เล่นได้ดีในตำแหน่งนี้ด้วย เขาเล่นดีจริงๆ แต่เกมรุกของทีมนั้นทำให้ผมผิดหวัง เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างจังหวะที่อันตรายได้มากพอ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 26 ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ